ครับวันนี้เรามาดูการทาบนะครับทาบต้นครับทาบต้นเล็กนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูทาบต้นใหญ่นะครับ มาดูครับ นี่เราหาตำแหน่งก่อนนะครับหาตำแหน่งตรงนี้ครับ นะครับหาตำแหน่งดูว่ามันเข้ากันช่วงบนหรือว่าช่วงล่างครับอันนี้ก็ช่วงกลางๆนะครับอันนี้เราได้ช่วงกลางๆเราก็มาร์กตรงนี้ครับ ครับอันนี้ครับแล้วก็ปาดอย่างนี้ครับ ทาบง่ายๆนะครับคือต้นขนาดนี้นะ กำลังทาบกำลังดีนะครับติดจะติดง่าย ต้นขนาดนี้จะติดง่ายครับไม่ใหญ่ไม่โตเกินไปต้นขนาดถ้าแม่โป้งนะครับ หรือว่านิ้วก้อยก็ยังได้อยู่นะครับ นะครับมาปาดทั้ง ปาดพอถึงไส้ไม้ก็พอถึงเนื้อไม้นะครับพอถึงเนื้อไม้เราก็ดึงเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ใช้เทปพลาสติกใสพันนะครับรดน้ำอะไรได้ตามปกติใส่ปุ๋ยได้นะครับ ไม่เหมือนกับการเสียบยอดนะครับ ครับแล้วก็ใช้ เอาต้นนี้ครับเป็นต้นตรงอยู่ต้นหนึ่งครับต้นเล็กนี่นะไอ้ต้นเล็กเป็นต้นเอ็นเข้าหาไอ้ต้นใหญ่นี่ให้ยืนแนวตรงไว้ต้นหนึ่งครับการดึงเข้าหาอันนี้ปลูกผิดหลักนะครับอันนี้ปลูก โคนห่างไปครับต้องโคนให้ชิดติดกันนะครับ โคนให้ชิดติดกันนะครับถึงจะดีนะครับอันนี้ ยังเอียงเอียงอยู่ครับ ติดง่ายครับอันนี้ใช้เวลา1-45 วันก็ติดแล้วครับใส่ปุ๋ยรดน้ำได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับดูตำแหน่งครับดูตำแหน่งมาร์กไว้แค่นี้นะครับ ครับดูตำแหน่งแล้วก็ปาดตรงนี้ครับนะ ปาดให้ถึง เนื้อไม้นะครับปาดให้ถึงเนื้อไม้ครับ นี่ถึงเนื้อไม้แล้วครับ อันนี้ไม่ต้องสำคัญเท่าไหร่ครับไม่เหมือนกับเสียบยอด ยังไงก็ติดนะครับอันนี้นะ ประกอบเข้าหากัน ครับ ต้นเล็กกับต้นใหญ่ใช้เวลาประมาณถึง50 ถึง 60 วันนะครับ นะครับอย่างนี้ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เอาใช้ผ้าเดี๋ยวอันนี้มันนูนครับมันสูงนิดนึง ก็ปาดให้มันเรียบนะครับ การทาบ ทำง่ายๆครับไม่ต้องยุ่งยากนะไม่ต้อง ใช้อะไรมากมายนะครับ ดู ครับดูให้ ชิดข้างหนึ่งครับข้างหนึ่งข้างใดนะครับดูให้ชิด แล้วก็พันนะครับ อย่างนี้ต้นใหญ่ต้องใช้ผ้าเทปพลาสติกใสยาวหน่อย ผมเอามาชิดด้านหน้าผมนะครับด้านใน ให้ชิดด้านหนึ่งมันจะเนื้อจะประสานกันง่ายนะครับช่วงที่จะเราให้ชิด ให้หน้าประกอบกันชิดอยู่ด้านหนึ่งนะครับนะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำได้ตามสบายนะครับ ปกติครับใส่ปุ๋ยรดน้ำได้เหมือนกับต้น เล็กนะครับเสร็จครับเดี๋ยวเราก็ตัดยอดนิดนึงเพื่อให้อาหารนะครับ อันนี้ครับเราตัดยอดนี้ครับ ไว้เลี้ยงกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งครับอันนี้นะ เพื่อให้อาหารเนี่ยไม่ให้ขึ้นบนให้มันเลี้ยงอยู่แผลที่เราทาบตรงนี้ครับอยู่ใต้โคนครับ ตอนนี้ก็สองขาแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นขาที่สาม ครับผม ก็เดี๋ยวเมื่อติดแล้วนะครับเมื่อ เรื่องนี้ติดแล้วเราก็ตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ ตัดตรงนี้ทิ้งได้ครับตัดได้หมดนะครับมาดูการเสียบยอดนะครับเสียบยอดข้างครับนะเสียบยอดข้างครับเราดูตรงนี้นะครับดูที่ตำแหน่งนะครับที่วาง ครับ ตำแหน่งง่ายๆครับกดตรงนี้ครับ กดลงนี้นะครับการเสียบนะครับ กดลงอย่างนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ ครับ กดอย่างนี้แล้วก็เปิดหน้านิดนึงเพื่อไม่ให้ต้นเอ็นและต้นโค้งครับแล้วก็ดึงนี้ครับนะ อย่างนี้ครับเห็นไหมครับขึ้นอย่างนี้ ชัดนะครับนี่ก็เอายอดนะครับ คือการใส่ปุ๋ยรดน้ำก่อนสัก20 วันนะครับก่อนเสียบยอดนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ต้นสมบูรณ์เพื่อให้ลอกอย่างนี้ลอกง่ายแต่ถ้าต้นไม่สมบูรณ์ลอกยากครับลอกยาก อันนี้เราก็ใช้ ยอดทองลินจงนะครับ ทองลินจงจาก น้องเจให้มาครับสวนน้องเจณรงค์ศักดิ์พันไม้นะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เอาแค่4 ตานะครับ ไม่ต้องให้ใบอ่อนแล้วก็ใบแก่เกินไปเอาใบ เพสลาดนะครับ แล้วก็ปาดตรงนี้ครับ ก็ปาดตรงนี้ ปาดได้ถึงไส้ในนะครับ ถึงแล้วก็ปาดหลังนิดนึง ครับปาดหลังให้จังหวะ จะเสียบง่ายครับแล้วก็ตัดอย่างนี้ให้เสมอนิดนึงครับ ครับแค่นี้นะครับ หน้าหลังนิดนึง แล้วก็ใส่อย่างนี้ครับ ใส่ลงไป ด้านข้างนะครับ ให้ชิดข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็กด อย่างนี้นะครับ ก็เอาผ้าเทปพลาสติกใสพันนะครับตรงนี้พันให้แน่นหน่อยนะครับช่วงนี้ ครับกดให้แน่นดึงให้แน่นหน่อยครับ คือช่วงที่ เราเสียบยอดนะครับไม่ควรรดน้ำครับหยุดรดน้ำประมาณสัก10 วันนะครับรดน้ำ ไม่ควรใส่ปุ๋ยครับน้ำจะเข้ามา ขึ้นมาที่แผลจะทำให้แผลครับ แผลเนี่ยน้ำเป็นเชื้อราได้นะครับเป็นเชื้อราได้ แล้วก็เราไม่รดน้ำไม่ควรรดน้ำครับเมื่อได้สัก10 วัน10 กว่าวันนะครับแล้วก็ เริ่มถ้าฝนแรงครับนะก็รดน้ำไปเรื่อยๆได้ครับ น้ำ เพิ่มน้ำไปได้นะครับ แต่ว่าช่วงที่ ใหม่ๆเนี่ยไม่สมควรรดน้ำนะครับช่วงที่เราเสียบใหม่ๆครับไม่ควรใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเค็มทำให้ต้น ตายได้ครับเพราะอาหารขึ้นมาอย่างนี้เต็มที่นะครับ ก็เสียบไว้25 วันนะครับแก้ผ้าที่พลาสติกใสออกครับถ้าตายก็ดำนะครับประมาณ10 วัน 10-15 วันดำรู้ว่าตายแต่ถ้าไม่ตายก็เขียวเป็นปกตินะครับ ครับแค่นี้นะครับเรียบร้อย ครับผม
ตัด ท่ออาหารครับตัดนี้ เพื่อให้อาหารได้มาเลี้ยง หมอนทองที่เสียบไว้นะครับ ต้นนี้อยู่ประมาณสัก 5-6 เดือน หรืออาจจะเกินกว่านั้นนะครับเพราะว่า ไม่ได้กิน อาหารนะครับเพราะท่ออาหารโดนตัดไปแล้วนะครับ เหลือแต่น้ำนะครับที่ไส้ได้กินแต่น้ำแต่อยู่ก็อยู่ได้ครับแต่ไม่นาน ครับแล้วนี้กิ่งทุเรียนบ้านเรายังมีอยู่นะครับกิ่งทุเรียนบ้านก็เราก็ยัง เก็บไว้นะครับ
นี่ก็เสียบไว้45 วันนะครับติดเรียบร้อยนะครับ45 วันนี่เราก็ตัดกิ่ง นี้ออกได้แล้วครับแต่กิ่งอย่างนี้นะ45 วันติด นี่ครับติด อันนี้ก็ตัดได้นะตัดเมื่อติดแล้วเราเห็นว่าติด45 วัน50 วันก็ไว้ได้ครับ4 ต้นเดี๋ยวเราก็ ถ้าจะเอาไว้ต้นคู่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ไว้ต้นคู่ฮะ เราก็ดึงต้นนี้เข้าห่างกันทาบตรงนี้ครับดึง อย่างนี้ครับ ดึงเข้าทาบตรงนี้นะครับ เป็น2 ต้น4 ขานะครับ นี่คือเรียนบ้านนะครับทาบ45 วัน ติดอย่างนี้นะครับ ครับผม